ใส่ชุดอะไรเก๋ๆไก๋ๆอีกแล้วนะแม่จ๋าเนี่ยอยู่สิงคโปร์แล้วเป็นอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากไปทำเขาแตกตื่นแล้วก็วันนี้ขึ้นคอนเรียบร้อยแล้ว แล้วแอดบอกเลยนะว่าคู่สีผสมนี้มันเลิศมันจึ้งมากนะแม่นี่ค่ะมาไปเลยจ้ะสะบัดนะคะ อารมณ์คล้ายปลาหมึกบั้งตัวก่อน แต่อันนี้เป็นปลาหมึกบั้งตัวใหม่ล่าสุดค่ะ เป็นหมึกดำนะคะ แล้วก็มีสีเหลืองแซมแบบนี้ คือหมวกคือเก๋มาก เข้ากับถุงมือสุดๆ สีเหลืองดำนะคะ เหลืองแบบเรืองแสงไปเลยนะ ซึ่งแอนรู้สึกว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่ใส่หมวกแล้วเท่แล้วเข้าทุกแนวทุกสไตล์จริงๆ และนี่ก็คือเป็นแบบ เขาเรียกว่า outfit สำหรับวันนี้นะคะ เก๋มาก และที่น่าสนใจก็คือ นี่มันเป็นคอลเลกชันของหนุ่ม Felix หรือเปล่านะคะ สมาชิก Stray Kids ที่น้องลิสเนี่ยแสนจะสนิทสนมนะ ถูกแซวว่าเป็นแม่ลูก เออ น้องลิสส่งลูกไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ซะอย่างนั้นนะคะ ที่เจอกันในงาน แอล วี ล่าสุดนะคะ ซึ่งเขาบอกคอนี้ก็คือหนุ่ม Felix ก็ใส่เหมือนกัน ก็เลยบอกว่า โอ้โห ช่างเป็นแบบว่า bestie มากๆ เป็นคู่ที่ support กันสุดๆ หนูลิสก็หยิบมาใส่แบบนี้นะคะ นอกจากจะเป็นสัมพันธภาพแล้ว แอนรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ เอ้ย ของเพื่อนฉันฉันใส่อ่ะ เออ แต่มันคือการที่ลิซ่าคิดมาแล้ว แล้วมันก็ เข้าแล้วมัน match กับลุคน้องดีมากๆเลยนะคะ ก็ต้องดีใจค่ะที่น้องมีพี่แนนนิสอยู่ข้างๆแบบนี้ด้วยนะคะ ทำอะไรออกมาก็จึ้งไปหมด คือพอน้องออกไอเดียปุ๊บ เดี๋ยวพี่แนนนิสไป mix ให้เอง คือทุกอย่างมันดูดีเต็มร้อยไม่หักเลย เอ็นดูความมีหน้าม้าด้วยนะคะ นี่อยู่ใต้หมวกแบบนี้ โอ้ น่ารักมาก ตอนแรกแอนนึกแวบแรกว่าอันนี้คือตอนตลอนทัวร์เนี่ย จะเป็นธีม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่านะคะ ยิ่งชุดนี้ยิ่งดูแล้วปักใจเลยว่าใช่แบบล้านเปอร์เซ็นต์แน่ๆเลยนะคะ คือแต่ เอ่อ ไปแต่ละประเทศก็จะแบบเป็นมาซูเปอร์ฮีโร่หญิงอะไรอย่างเงี้ย Wonder Woman แล้วก็เปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆเก๋ๆ ส่วนเพลงประจำนะคะ ที่ต้องอยู่ใน list นะ เล่นทุกประเทศเลย ก็เป็นข่าวดี เป็นบุญตาของชาว เอ่อ เมอร์ไลออนนะคะ ชาวสิงคโปร์ได้ดูชุดใหม่ของสาวๆนะคะ ก็จะมีชุดที่เป็นแบบสีขาว แล้วน้องลิสใส่เป็นคอปิดขึ้นมาพองๆหน่อย โอ้ อันนั้นราชนิกุลสุดๆนะคะ แล้วก็มี เอ่อ เจนใช่ไหม มีเจน จิซู พี่เจนกับพี่ซู ก็เปลี่ยนชุดด้วยเหมือนกันนะคะ แหมต้องรอให้วนกี่ประเทศไม่รู้นะ ทางวายถึงจะเปลี่ยนชุดให้สาวๆนะคะ แต่ตอนนี้ล่าสุดอัปเดตเปลี่ยนชุดละจ้า บรรยากาศวันนี้แสดงที่สิงคโปร์ National Stadium นะคะ คนดูล้นหลามมาก สุดลูกหูลูกตา ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ที่นั่งนะคะ ที่นี่ก็ถือว่าโดดเด่นที่สุดในโลกอีกแห่งหนึ่งนะคะ ก็เรียกว่าเป็นแบบ stadium ที่ใหญ่มาก และดูสาวๆดิ เอว ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันนี่นะคะ แต่ต้องเอาอยู่นะคะ พลังนี่สุดยอดเลย ต้อง entertain ให้ถึงนะคะ โดยเฉพาะ location ใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็ล่าสุดนี่คือหนักหนาสาหัสอยู่นะ
Myself. What's up, Singapore? I'm Rosé. Hi, Singapore. It's Jennie. Hi, everyone. I'm Lisa. Hi, Singapore. I'm Jisoo.
แอดก็รู้สึกโล่งใจที่ขาน้องลิสเนี่ยหายดีแล้ว เพราะว่าที่สิงคโปร์เนี่ยแสดงถึง สาม วันเลยทีเดียวนะคะ จากแต่เดิมเนี่ยที่แสดง สอง วัน แต่ว่าประชาชนล้นหลามเกินความต้องการมากๆ ก็เลยเพิ่มรอบนะจ๊ะ เพราะว่าที่สิงคโปร์เนี่ย ทุกคนเขาอยากจะไปมาก เพราะว่ามันสะดวกแล้วมันก็แบบไฮเทคสุดๆ ใช่ไหมทุกคน คราวนี้คนที่อยู่อินโดมาเลฟิลิปปินส์แม้แต่พี่ไทยเองเนี่ยก็อยากจะบินไป ก็คือแบบไปช็อปสักนิด เอ่อ ดูคอนสักหน่อย กินข้าวมันไก่ แล้วก็บินกลับอะไรประมาณนี้นะคะ มันก็เลยเป็นความเก๋ที่เกิดขึ้นว่า โอ้โห สาวๆต้องเล่นรัวติดกัน สาม วันเลยทีเดียวนะคะ ก็เอาใจช่วยเนาะคิดว่าทุกคนน่าจะดีขึ้นแล้ว น้องลิสหายเจ็บขา น้องแชงหายป่วยแล้ว อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ซึ่ง เอ่อ มีน้องลิสคนเดียวนะที่ก่อนหน้านี้อยู่ที่สิงคโปร์ เพราะว่าสาวๆที่เหลือเนี่ยเขาก็เพิ่งจะบินถึงก่อนหน้านี้ แล้วก็เตรียมแสดงนั่นเองค่ะ วันนี้แอดไปแล้ว เดี๋ยวยังไงเจอกับ Apinews กันอีกรอบนึงนะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้ว เที่ยวอยู่ไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาหน่อย แล้วก็ดูแลตัวเองให้อบอุ่นด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย